เสียงดังมาก ฟังก์ชันครบครันนะ ตัวนี้เนี่ยใช้งานง่ายนะครับ ขนาดกับน้ำหนักนี่เบาสบายๆอย่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมนะครับก็คลิปนี้นะครับเรามีลำโพงบลูทูธนะครับผมไซส์พกพาราคาเบาๆมาแนะนำกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาลำโพงบลูทูธไว้เปิดเพลงฟังมีแบตเตอรี่ในตัวพกพาได้นะขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกนะครับผมก็อันนี้เลย Link Bits นะครับผมเป็นรุ่น RFR119 ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า ราคาถูกมากแล้วก็เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานก็ครบครันนะครับผมคุณภาพเสียงก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมเดี๋ยวตัวนี้ จะทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวรับชมกันเลยอ่ะมาดูตัวลำโพงของเรากันก่อนเลยนะครับก็การออกแบบดีไซน์นะครับก็ดูแบบถึกๆทนๆดีนะแต่ว่าตัววัสดุเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับตัวดอกลำโพงนะครับจะเป็นขนาด 3 นิ้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีเรื่องของการอ่าน
ว่าโอเคเลย
USB นะครับใครที่เก็บเพลงไว้ในแฟลชไดรฟ์อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็การอ่าน Micro SD Card นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถรับวิทยุ FM ได้ในตัวด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธเล่นเพลงจากมือถือได้อีกด้วยนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเชื่อมต่อบลูทูธเลยเพราะว่าเรื่องของ MP3 ในเมมหรือในแฟลชไดรฟ์นี่คือปกติและเสียบเล่นได้เลยไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเราจะลองมา connect เรื่องของบลูทูธนะครับการรับสัญญาณคุณภาพเสียงต่างๆให้ดูกันเลยนะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับตัวนี้สวิตช์เปิดจะอยู่ด้านบนนะครับนี่ off on นี่นะเราก็เลื่อนเปิดปุ๊บ มาแล้วนะครับแล้วก็เราก็ไปนี่เขามีไฟวิบวับวิบวับด้วยนะใคร เปิดเพลงตอนคืนเนี่ยเนาะเราก็ใช้มือถือเรานะครับเชื่อมต่อได้เลยนะครับแล้วก็เราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้เราอยู่โหมดไหนนะครับเราก็ดูที่ตรงตัว M นี้นะ
ว่าเราก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะเพราะ
เมื่อกี้เป็นวิทยุนะครับเสียงดังมากนะครับวิทยุแล้วก็จะเป็น USB แล้วก็ SD card แต่ว่าเราไม่ได้เสียบมันก็จะไม่เล่นนะครับผมแล้วก็กด เสียงนี้ก็คือพร้อมต่อบลูทูธนั่นเองนะครับลองมาที่มือถือของเรานะครับผมไปที่บลูทูธเลยทีนี้ไปที่มือถือของเรานะครับเราไปที่บลูทูธนะวิธีดูชื่อบลูทูธนะครับที่ด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์ นะครับนี่ตรงนี้นะบรรทัดที่3เนี่ย left VA 319L นะครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อที่เราใช้ในการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผมนี่ขึ้นมาแล้วค้นหาแป๊บเดียวนะ VA 319L เราเชื่อมต่อเลย จับคู่อุปกรณ์ นี่คือพร้อมใช้งานแล้วครับก็เล่นเพลงได้เลยนะครับลองเปิดเพลงดูนิดนึงเนาะ เสียงดังมาก นะครับเสียงดังมากแล้วก็คุณภาพเสียงใช้ได้เลยเนี่ย ใช้ได้เลยหรือว่าจะเป็นแบบวิดีโอเราลองดูเป็นตัวอย่างหนังเนาะสักอันหนึ่ง
Let's play a game, just me and you.
แต่เสียงมันมีดีเลย์นิดนึงนะ จากภาพอ่ะ
Any of this mean anything to you?
แต่คุณภาพเสียงกับเรื่องของการเชื่อมต่อการใช้งานก็ถือว่าใช้ได้เลย
ว่าโอเค
นะครับเดี๋ยวลองดูนิดนึงนะจะลองอันนี้ให้ดูนะครับ เรื่องของปุ่มเปลี่ยนเพลงนะครับ ปุ่มหยุดปุ่มเล่นเนาะ นี่กดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เปลี่ยนเพลงปึ๊บเนี่ยก็คือกดจากตัวลำโพงได้เลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียว ก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยใช้งานง่ายนะครับ เชื่อมต่อง่ายแถมมีฟังก์ชันครบครันนะ อ่าน USB ได้เสียบ AUX ได้แล้วก็มีวิทยุ FM ในตัวนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นี่ก็ใช้งานได้ 4-6 ชั่วโมงเลยคือชาร์จแล้วก็พกพาไปเปิดเพลงฟังได้สบายๆ แล้วขนาดกับน้ำหนักนี่เบาสบายๆ อย่างนี้เลยนะครับ คุณภาพเสียงก็โอเคเลยทีเดียวกับราคาเท่านี้นะครับ ก็สำหรับตัว Link Bits ตัวนี้นะครับผมลำโพงตัวนี้นะใครที่สนใจนะครับก็มีให้สั่งซื้อแล้วเดี๋ยวทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามตรงไหนนะครับคอมเมนต์สอบถามกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วก็อย่าลืมเข้าไปพูดคุยกันได้ที่ Facebook Gadgetdoor Fanpage ด้วยยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ